ในระหว่างนี้จังหวัดภาคใต้หลายจังหวัดยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจริงๆตกกันมาแต่ก่อนหน้านี้แล้ววันนี้ก็ตก
ค่ะ
หลังจากนี้อีกหลายวันก็ยังตกอยู่นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับโดยจังหวัดหนักๆทั้งตรังยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาก็มีน้ำท่วมในพื้นที่หลายอำเภอด้วยกันแล้วก็บางจุดต้องประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วครับ
ค่ะ
น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนใน2อำเภอได้แก่อำเภอนายงและอำเภอเมืองบ้านเดือดร้อนกว่า70หลังคาเรือนส่วนในหมู่ที่4และหมู่ที่8ตำบลนายงใต้น้ำไหลเข้าท่วมถนนสายควนสงจนรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้น้ำจากคลองนางน้อยได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนสวนยางพาราและก็นาข้าวเสียหายไปกว่า 3,000 ไร่ ที่จังหวัดยะลาระดับน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากต้นน้ำในอำเภอศรีสาครฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้มวลน้ำพื้นที่ประกอบกับแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนในที่ราบลุ่มเป็นระลอกที่2เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่16อำเภอเมืองยะลานำรถ6ล้อขนาดใหญ่เข้าช่วยชาวบ้าน ที่สงขลาน้ำท่วมรอบ2ในพื้นที่8อำเภอประกอบด้วยอำเภอหาดใหญ่สะเดาคลองหอยโข่งทวีจนะเทพาสะบ้าย้อยและอำเภอควนเนียงสถานการณ์น่าเป็นห่วงมีแนวโน้มรุนแรงขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีมวลน้ำที่มาจากน้ำป่าเข้าท่วมทั้งฝั่งตะวันตกเขตเทือกเขาแก้วและฝั่งตอนใต้เขตเทือกเขาสันกลาคีรีระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องครับที่ปัตตานีน้ำท่วมวิกฤตทั้ง8อำเภอซึ่งถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมระดับน้ำไหลทะลักเข้าท่วมถนนสายสำคัญสำคัญในย่านเศรษฐกิจ ที่ถนนสายปัตตานียะลาหมู่ที่7ตำบลปะกาฮารังซึ่งเป็นถนนสายหลักในการเดินทางเชื่อมจังหวัดยะลาออกสู่พื้นที่ต่างๆระดับน้ำท่วมสูง50เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับน้ำเหนือจากจังหวัดยะลาระลอกที่2ที่คาดว่าจะไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีแล้วก็จะเข้าท่วมเทศบาลในอีกประมาณ 1-2 วัน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศเตือนฉบับที่ 4 ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งระหว่าง 22-24 ธันวาคม
เมื่อวานนี้นะคะวันที่ 21 ธันวาคม เหตุเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบเบล 206 ตกที่ยะลานะคะ ตอนแรกเนี่ยมีการรายงานว่าเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นไปทีแรก สภาพอากาศไม่ค่อยดีนักบินก็เลยนำเครื่องลง แต่ว่าพอสภาพอากาศค่อนข้างเปิดแล้วเนี่ยนะคะนักบินก็นำเครื่องขึ้นแต่คราวนี้เครื่องขัดข้องก็เลยเป็นเหตุให้เครื่องบินตก
ครับ
ล่าสุดมีการแถลงข่าวออกมาจากทางกอรมนภาค 4 ส่วนหน้านะคะ บอกว่าเหตุอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์เบล 206 ตกที่ยะลานะคะเบื้องต้นก็เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนี่แหละค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องรอตรวจสอบโดยละเอียดก่อนนะคะก่อนที่จะไปเก็บกู้ แล้วก็มีความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของทหารทั้ง 4 นายด้วยค่ะ กรณีเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบเบลนะคะหมายเลข 446 พลร2รอ206 สังกัดกองบินทหารบกประจำกอรมภาค 4 ส่วนหน้านะคะตกที่บริเวณบ้านปอเยาะที่ยะลา ภายหลังปฏิบัติภารกิจสำรวจสภาพพื้นที่น้ำท่วมนะคะที่จังหวัดยะลาก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บ 4 รายเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ล่าสุดกอรมนภาค 4 ส่วนหน้านะคะทำการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเนี่ยอาจจะเกิดจากสภาพอากาศซึ่งขณะที่เกิดเหตุในพื้นที่เนี่ยเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักประกอบกับสภาพอากาศปิดส่วนการเก็บกู้ซากก็ต้องรอเจ้าหน้าที่นิรภัยการบินทหารบกมาตรวจสอบสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุและความเสียหายก่อนนะคะ ส่วนความคืบหน้าอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง 4 นายนะคะ 2 นายเนี่ยยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก 2 นายแพทย์อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วนะคะ ผู้ที่ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลต่อก็คือร้อยโทอภิสิทธิ์พระหชาแล้วก็จ่าสิบเอกกิติพงษ์แสนทิศ ส่วนแพทย์อนุญาตให้ร้อยเอกเสกสรรภูริผลแล้วก็จ่าสิบเอกสงวนหมื่นคำเรืองนะคะให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วค่ะ
30 ธันวาคม 2557 ถึง 5 มกราคม 2558 7 วันระวังอันตรายนะครับ ปีนี้ไม่ได้มีการตั้งเป้าตัวเลขแต่กำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่คนใช้รถใช้ถนน อันนี้สำคัญ
ต้องช่วยด้วย
ต้องช่วยต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ที่จังหวัดปราจีนบุรีการวางมาตรการเอาไว้แล้วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะเส้นทางสาย 304 ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมหน่วยบรรเทาภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่เตรียมพร้อมรับมือ 7 วันระวังอันตรายครับ ตำรวจทางหลวงและแขวงการทางปราจีนบุรีวางแท่งพลาสติกกั้นถนนหรือแบรีเออร์และกรวยยางบริเวณสะพานห้วยกระบอกตำบลนาดีอำเภอนาดีปราจีนบุรีเป็นช่องทางแคบแล้วก็ทางขึ้นเขานะครับป้องกันอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ขยายไหลทางให้กว้างขึ้นเป็นการวางมาตรการความปลอดภัยการจราจรในช่วงปีใหม่นี้โดยเฉพาะเส้นทางสาย 304 ที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกไปสู่ประตูภาคอีสานมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกปีศูนย์กู้ชีพ 1669 โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเตรียมความพร้อมในการกู้ชีพกู้ภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมงส่วนที่อุบลราชธานีผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมหน่วยบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดเตรียมพร้อมรับมือ 7 วันระวังอันตรายตั้งแต่ 30 มกราคม 2557 ถึง 5 มกราคม 2558 ให้ทุกพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุไปแก้ไขเรื่องผิวถนนติดตั้งป้ายเตือนแล้วก็ติดตั้งจุดตรวจทั้ง 25 อำเภอครับ
พักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาต่อข่าวต่างประเทศนะคะพาไปอินเดียไปดูลิงช่วยเพื่อนลิง
ครับ
โดนไฟดูดนะคะบนรางรถไฟติดตามช่วงหน้าค่ะ